กาขอเจริญพร เจริญธรรม ญาติโยมผู้ติดตาม หรือที่ภาษา YouTube เขาเอิ้นขอเจริญพร เอฟ ที ว่าซั่น เอฟ ซี บ่ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี <laughs> ขอเจริญพรนะ ญาติโยมญาติธรรม เอฟ ซี ว่าซั่นนะ ก็บอกบ่เป็นดอกภาษาใหม่ๆของเขานะ เมื่อนี้วันนี้อาตมาภาพนะ ขอพูดเป็นภาษาอีสานดีกว่าเนาะ <laughs> เพราะว่า เป็นคนอีสานเนาะ เป็นคนอีสาน ถนัดเรื่องการเว้าอีสานนะ อ่า คิดว่าผู้ชมคงจะพอแปลออกได้บ้างนะ คลิปนี้เนาะ อ่า กะทำอยู่ ถ่ายทำในกุฏินะ กุฏิที่อาตมาภาพอยู่นะ ก็เป็นกุฏิเก่าๆนะ อ่า ที่สร้างมาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วนะ อืม เป็นกุฏิ อืม เก่า แต่ก็มาตกแต่งเสริมเพิ่มนะ เสริมเพิ่ม ก็พออยู่ได้นะ ในวัดหงสาวดี แถวแถวบ้านเขา แถวแถวหมู่บ้านเรียกว่าวัดคำแจนะ วัดนี้เป็นวัดเก่าวัดแจเนาะ วัดเก่าวัดแจ วัดสมัยโพ้น ตั้งแต่สมัย อ่า พม่า ลงย้ายทัพลงมาตีเอาเมืองไทยพุ่นล่ะนะ มื้อนี้สิบ่อธิบายให้ฟังนะ ขอชี้แจงแต่ว่ามันเป็นวัดเก่านะโยมเด้อ วัดเก่าวัดแจนะ อืม แล้วก็เรื่องอาถรรพ์ต่างๆ เรื่อง อ่า สิ่งที่เฮาบ่เคยได้ยิน สิ่งที่เฮาบ่เคยเกิด มันก็มีในวัดวัดนี้นะ ยกตัวอย่างเช่นนะ มีคนมาขุดเอาของวัตถุโบราณเนี่ย เอาเครื่องมาส่องส่องในดินละดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดล่ะ พากันขุดนะ ก็มีการลอยบกนะ มีการลอยบก คือนึกว่ามีน้ำแต่ไม่มีน้ำ ลอยอยู่กับพื้นดินนะ เขาเรียกลอยบกนะ ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะ มื้อนี้ขอบ่อธิบายต่อไป เอาไว้ชมคลิปหน้าในเรื่องเรื่องนี้นะ มื้อนี้วันนี้นะ อาตมาภาพนะ ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อ อ่า อะไรนะ ตอบคำถาม ชี้แจงนะ ตอบคำถามเพิ่น ชี้แจงเพิ่น ให้บุคคลที่บ่เข้าใจได้เข้าใจนะ คือมันมีเรื่องเล่า เรื่องเล่าความเป็นมานะ ความเป็นมา อ่า ก็เลยได้มาทำคลิปนี้นะ เรื่องเล่านั่นก็คือ มีคลิปตั้งแต่เดือนก่อนโน้นนะ อืม อาตมาภาพพร้อมด้วยคณะก็มีหลวงปู่นิเทศนะ อ่า ซึ่งเป็นหัวหน้าหมู่ แล้วก็หลวงปู่กง แล้วก็อาตมาภาพ แล้วก็มีหลวงปู่ หลวงปู่ หลวงปู่ยงนะ ตอนนี้เพิ่นก็ย้ายไปอยู่วัดอื่นแล้วนะ ตอนนั้นเพิ่นโยมที่ยโสธรนะ เพิ่นมีความศรัทธาแรงกล้าต่อคณะของอาตมาภาพนะ ซึ่งนำโดยหลวงปู่นินะ คันเว้าให้เข้าใจก็คือเพิ่นศรัทธาหลวงปู่นิเฮานะ หลวงปู่นิศรัทธาหลายนะ เพิ่นกะเลยขึ้นมาบ้านนะ เพิ่นอยู่ยโสธร แต่เพิ่นไปทำงานที่ชลบุรีนะ ไปค้าขายทำการทำงานที่ชลบุรีนะ อ่า ก่อนสงกรานต์ ก็เลยคันจะขึ้นมาสงกรานต์ ย้านรถติด คนมันหลาย เพิ่นก็เลยบ่ บ่ขึ้น ก็เลยขึ้น ขึ้นมาบ้าน เยี่ยมบ้าน ก่อนสงกรานต์เนาะ เมื่อมาถึงบ้านแล้วเพิ่นก็อยากทำบุญบ้านนะ เพิ่นก็เลยโทรมานิมนต์นะ โทรมานิมนต์ โทรมานิมนต์หลวงปู่เพิ่นว่าถ้านิมนต์ไปเป็นเนื้อนาบุญให้เพิ่นที่บ้านเพิ่นคือยโสธรนะ อยู่อำเภอเมือง อยู่ อยู่ใกล้ๆกับตัว ตัวเมืองยโสธรเนาะ อืม หลวงปู่กับคณะพอไปได้บ่ พอมาได้บ่นะ หลวงปู่เพิ่นก็ว่า โอ้ย บ้านหมู่เจ้าก็บ่มีวัดบ่ ไม่มีพระเหรอ เพิ่นว่านะ คือสิมาเอาไกลแท้นะ ญาติโยมก็เลยว่า โอ้ย หลวงปู่ ศรัทธาหลวงปู่ อืม คิดฮอด อยากให้หลวงปู่นี่ ไปเป็นเนื้อนาบุญให้แน่ เพิ่นว่านะ เออ หลวงปู่ก็บอกว่ามันมีค่าใช้จ่ายสูง ไหนสิค่าน้ำหมอกน้ำมันรถลา คนขับรถขับลา พระเจ้าภาพก็ว่าบ่มี บ่มีปัญหา บ่มีปัญหาหลวงปู่ ขอให้หลวงปู่รับปากว่ามาจัดการให้หมดว่าซั่น เอ้า ก็ซั่นก็ตามศรัทธาเพิ่นเนาะ เพิ่นก็มาปรึกษาไปก็ไปนะ ก็เลยพากันไปนะ ไปที่ยโสธรนะ ไปเป็นเนื้อนาบุญให้เพิ่นนะ พอดีไปถึงยโสธรแล้วเนาะ อ่า เจ้าภาพนะ ผู้เพิ่นนิมนต์เพิ่นก็สิให้ ให้ไปจำวัดไปนอน ไปนอนอยู่ในวัดบ้านเพิ่นนั่นละ อันนั้นบ้านเพิ่นก็มีวัดอยู่นะ ทางคณะหลวงปู่ก็ปรึกษาหารือกัน การที่เราเข้าไปนอนอยู่ในวัดเพิ่นนี่ มันก็บ่งามปานใดนะ จั่งซี้นะ ไม่สวยนะ ไม่เหมาะนะนะ อืม เฮาเกรงใจนะ พูดง่ายๆคือเกรงใจเจ้าอาวาส แล้วก็พระภิกษุที่อยู่ในวัดนั้นๆนะ ก็เลยถามโยมผู้เป็นเจ้าภาพ เอาจั่งซี้ว่าซั่น คณะหลวงปู่นี่ขอไปจำวัดนำป่ายางป่าละเมาะบ่มีบ่แถวบ้านหมู่เจ้าว่าซั่น เจ้าภาพเพิ่นก็เลยว่า โอ้ย หลวงปู่ว่าซั่น คันเป็นจั่งซั้นสิดีมากเลย ไปจำไปนอนอยู่ป่าอยู่นาของผู้ข้าให้แหน่ว่าซั่น เพราะว่าป่าป่านั้นน่ะต้องก็บ่ได้ว่าซั่น คันต้องยามใดแล้วครอบครัวล่ะจักเป็นจั่งใดว่าซั่น เป็นร้อนร้อน เป็นรนรน เดี๋ยวก็เป็นไข้ เดี๋ยวก็เข้าโรงพยาบาลว่าซั่น ไปต้องไปแตะหมายถึงว่าไปตัดต้นไม้ ไปซาวนาซาวไร่นะ ไปตัดต้นไม้ ไปไถเพื่อที่จะทำเป็นไร่เป็น เป็นนาเนี่ย ไปแตะเข้าไปเนี่ยเป็นเรื่องเนี่ย ไปจำวัดให้อยู่นี่ให้ได้บ่หลวงพ่อ ไป อ่า หลวงพ่อหลวงปู่เพิ่นก็เลยว่า อ้าว ดีๆ ไปก็ไป เพิ่นก็เลยพาไปส่งอยู่นาเพิ่น ห่างจากหมู่บ้าน ห่างจากบ้านเพิ่นก็ โอ้ ประมาณ สามถึงสี่ โลพู้นล่ะนะ สามถึงสี่ กิโลเมตร ก็พากันไปล่ะ วันนี้ต้นไม้ใหญ่นะ หลวงปู่กงเพิ่นก็หอบสาดเปิ้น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  หาหม่องจำวัดหม่องเหมาะๆนะ เออ บาดที่นี่ นี่แหละเรื่องมันเป็นอยู่ตรงนี้นะ อ่า เรื่องมันเป็นตรงเหตุมันเกิดตรงนี้นะ เมื่อลงคลิปไปแล้วทีนี้ก็มีคนสาธุอนุโมทนาสาธุกับพระภิกษุสงฆ์ทุกๆรูปนะ บางคนก็โอ้ย พระผีบ้าผีบอ ครับ บ่มีวัดอยู่ บ่มีกุฏิอาศัยบ่นะ โอ้ อาตมาอ่านคอมเมนต์นะ คอมเมนต์เข้ามา คอมเมนต์เข้ามา อาตมาก็เลย โยมที่คอมเมนต์เนี่ยก็คงจะไม่เข้าใจเรานะเนี่ย ก็ ก็เลยอ่านไปก็เลย ไม่ ไม่ค่อยดีใจ ไม่ค่อยดีใจนะ รู้สึกว่า อืม โยมเขาเข้าใจผิดนะ ก็เลยทำคลิปคลิปนี้แหละนะ เนี่ย ที่นี่นะ ที่นี่ นอนอยู่ป่า นอนอยู่ป่า การนอนอยู่ป่า อาตมาก็ลงคลิปนะ เพราะว่าอาตมาก็เปิดช่อง YouTube นะ เปิดช่อง YouTube คือยังเห็นอยู่นี่แหละนะ เปิดช่อง YouTube เปิดช่อง YouTube นี่ อาตมาก็เปิดเพื่อที่จะเผยแพร่ เผยแพร่ พระพุทธศาสนานะ ตามภูมิปัญญาของอาตมาเด้ ตามภูมิปัญญาความรู้ของอาตมานะ มีหยังกะเว้าสู่ไป แต่ที่เน้นๆคือเปิดช่องขึ้นมาเพื่อที่จะถ่ายทำตัวเองนี่แหละ ถ่ายทำตัวเองแน่ แล้วก็ถ่ายทำขณะที่ไปหันไปนี่ไปทำโน่นทำนี่ลงนะ เพื่อมันได้ยอดยอดนะ ทำ ทำได้ตามกฎเกณฑ์ของ YouTube เขาที่วางไว้ อาตมาทำเดือนหนึ่งมันก็ถึงนะ อาตมาก็ทำต่อไปนะ ก็คิดว่าถ้ามีรายได้เข้ามาก็คงจะเอาไว้จ่ายค่าไฟนะ ค่าไฟอยู่ที่วัดนี่ก็เดือนหนึ่งก็ตกไปพันสองพันสามนะ หนึ่งพันสองร้อยบาท หนึ่งพันสามร้อยบาทเนี่ยประมาณนี้นะ โดยที่จ่ายเองนะ ที่ที่วัดจ่ายเองนะ ต้องจ่ายเองด้วย ไม่มีใครมาจ่ายให้นะ แล้วที่วัดก็ไม่มีเมม ไม่มีรายได้อะไรนะ ไม่มีอะไรเลยนะ บางทีกาแฟยังไม่มีฉันนะ คิดดูเนาะ บางทีนะ พระผ้าป่าก็ไม่ค่อยมีด้วย กฐินนี่ก็ต้องทำทุกปีนะ ไปขอบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่อยู่กรุงเทพนะ ที่อยู่กรุงเทพนะ วัดศรีกันพุทธสยาม พระครูโพธิสุตาธรนะ เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของอาตมานะ นี่แหละนะ ก็คิดว่าเออถ้าถ้าได้ก็คงจะงี้แหละนะ จ่ายค่าไฟแล้วก็เอาไปเติมน้ำมันรถนะ เติมน้ำมันรถไปบิณฑบาต บางวันไม่มีน้ำมันนะโยมนะ ไม่มีน้ำมัน ก็ต้อง เอามันมีรถสำรองรถซาเล้งนะคันเก่าๆอีกคันนึง <laughs> เออพอพอตุ้ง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 ตุ๊ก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 ไปอ่ะคิดดูนะสองกิโลไป นี่นะ นะ ออกนอกเรื่องเลยนะขอออกนอกเรื่อง ทีนี้เนาะ ก็ไปนอนไปจำวัด ที่ ป่า ของเจ้าภาพเนาะ ก็มีต้นไม้ใหญ่นะ อืม ก็แนะนำให้ญาติโยมนะ แบ่งสังฆทานเนาะ มา ถวาย ทำบุญที่นาด้วยนะ โยมเขาก็ศรัทธาเขาก็ทำตามเนาะ ก็มีการถวายสังฆทานธรรมดาเรานี่แหละมีห่อสังฆทานแล้วก็มีผ้าตรงผ้าไตรเล็กๆน้อยๆ อืม แล้วก็กล่าวถวายที่โน่นแล้วก็หยาดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่นาของเขาเพราะว่าที่ไร่ที่นานี่มันสำคัญนะ เป็นที่นาของพ่อของแม่นะ แม้แต่ ทุกคนนั่นแหละนะมีที่ไร่ที่นาก็อย่าลืมนะ บุญคุณของพ่อของแม่ แบ่งที่ไร่ที่นาให้เราทำกินนะ เราก็ต้อง เป็นบุคคลเป็นลูกบุเป็น ลูกที่มีความกตัญญูนะบางที ก็ทำบุญก็อุทิศไปให้ทำที่ไหนก็ได้นะแต่ในเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่ยโสนะ ก็ แนะนำให้ญาติโยมเขามาถวายสังฆทานทำบุญอุทิศ เราไม่รู้เนี่ยนะดวงจิตดวงวิญญาณพ่อแม่ ที่แน่ๆเราได้บุญแท้แน่นอนแล้วก็ทำบุญอุทิศให้กับเทวดา ที่อยู่ตามไร่ตามนาด้วย พูดถึงเรื่องเทวดานี่บางคนอาจจะไม่ บางคนอาจจะบ่เชื่อเด้ว่าเออเทวดาบ่มีดอกนะ ผีบ่มีดอก นรกบ่มีดอกสวรรค์บ่มีดอกไม่ใช่เลยโยมเด้อ เรื่องเทวดามันมีนะมีจริงๆนะ อาตมาไม่เห็นหรอก แต่อาตมาเชื่อนะ เพราะอะไรล่ะ เพราะว่าอาตมาก็ไปอ่านในพระไตรปิฎกอ่านหนังสือพระไตรปิฎกเอ่ยธรรมบทเอ่ยนิทานเอ่ยอย่างเงี้ย เพราะว่าเรียนก็นักธรรมตรีก็จบโทก็จบเอกก็จบนะ อืมบาลีก็เล็กๆน้อยๆนะอ่านธรรมบทมา ทุก เรื่องนะ ไม่ว่าจะอยู่ในพระไตรปิฎกนะ ก็มีบันทึกมี จดเอาไว้มีให้เราอ่าน แม้แต่พระพุทธเจ้าก็พูดถึงเรื่องเทวดาก็มีนะ ดังนั้นเทวดามีจริงนะ ก็เลยให้ญาติโยมเพิ่นกรวดน้ำอุทิศให้คุณพ่อคุณแม่บิดามารดาเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็เทวดานำเด้อนะ เพิ่นก็ทำตามก็ทำตามตอนหยาดน้ำแนะนำเพิ่นตอนพระคุณเจ้ายะถาวริวหาเนี่ย ตั้งใจดีๆหยาดน้ำอุทิศเด้อนะอย่าจิตอย่าสิคิดไปใน เรื่องอกุศลให้จิตใจให้ตั้งมั่นหยาดน้ำอุทิศบุญเด้อเพิ่นก็เพิ่นก็ทำนะ อืมนี่คือ เหตุการณ์ที่ไปยโสนะ บางคนเห็นหอบสาดโอนโตนโอนเต้นไปโอ้ยพระสิไป ขอโชคขอบารมีจังไดน้อ มันก็แม่นอยู่นะโยมเพิ่น เพิ่นขอมานะ เมื่อเริ่มมาอาจารย์ฝันดีบ่นะปู่ฝันดีนิมิตดีไหมนะ ได้หวยไหมนะครับเป็นเรื่องปกติของญาติโยมเรื่องนี้นะ อาตมาก็เข้าใจอยู่ แต่ผู้บ่ทันได้เข้าใจก็ขอให้เข้าใจนะ บางคน ก็เรื่องเงินเรื่องปัจจัยก็อัตคัดนะ หาทางออกบ่ได้บางคนก็มักซื้อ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 นะซื้อลอตเตอรี่เอ้ยใต้ดินเอ้ยก็มีนะเพราะเพิ่นมักเด้ มีความหวังนะ บ่คือคนมีเงินมีทองแล้วมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเขาก็ไม่ซื้อแล้ว ซื้อไปทำไมเงินก็มีแล้ว อะไรอยากได้ก็ได้หมดนะ แต่คนที่เขาไม่มีอะไรล่ะบางทีเขาก็คิด ฝัน อยากให้มันเป็นอย่างที่เขาคิดอย่างที่เขา ฝันเอาไว้ แต่บางครั้งมันก็สมปรารถนาบางครั้งก็ไม่ได้นะ เพราะว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่บุญนะ ถ้าใครมีบุญแล้วนะมันจะนำความสุขมาให้ทำไว้เยอะๆทานไว้เยอะๆแล้วมันก็จะกลับมาหาเราเองนะนี่ มันมันต้องเป็นอย่างนี้นะนะ แต่ญาติโยมกะ ทำตามถวายสังฆทานกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ถึงตอนเช้ามานะเพิ่นก็มารับ มารับให้ไปบ้านเพิ่นนะไปบ้าน ก็ไปทำบุญสวดพระปริตรนะ ไปสี่รูปก็สวดสี่รูปนี่ละ <coughs> สวด สี่รูป สวดพระปริตรแล้วก็ถวายภัตตาหารตอนเช้าฉันในบาตร บ้านเพิ่นก็บ่ได้ฉันในบาตรพระเพิ่นเนาะเพิ่นเพิ่นฉันเป็นผ้านะ เพิ่นก็เฮ็ดนำบ่เป็นปานใดก็คอยแนะนำส่งอาหารจาก หลวงปู่มาองค์ที่ หนึ่งองค์ที่สองที่สามที่สี่ไปเด้อเพิ่นก็เฮ็ดเป็นเฮ็ดงามพร้อมเฮ็ดเป็นระเบียบเป็นตาอ่อนซ้อนอยู่เป็นตาดีเป็นตาได้บุญเนาะ หลังจากรับประทานเสร็จก่อนรับประทานเสร็จก็อนุโมทนาเว้าธรรมะ เรื่อง ทุกคนเป็นไปตามกรรม ไผเฮ็ดหยังก็สิได้สิ่งนั้นๆนะเพิ่นเฮ็ดบุญเพิ่นก็สิได้บุญนะ เพราะว่ามนุษย์ของเฮานี่ มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นแดนไปนะ มีกรรมเป็นที่พึ่ง เว้าธรรมะให้เพิ่นฟังเล็กๆน้อยๆล่ะ ตามภูมิปัญญาของอาตมาเนาะ อ่า หลังจากการให้พรแล้วก็ฉันภัตตาหารเสร็จนะ หลวงปู่เพิ่นก็พรมน้ำพุทธมนต์ที่สวดพระปริตรนั่นล่ะ พรมใส่เฮียนเพิ่นตึกๆๆ แล้วก็เจิมบ้าน <coughs> เจิมบ้านเสร็จพิธีนะ ก็พอดีมื้อนั้นเป็นมื้อใกล้ๆเขาใกล้ๆกับ อ่า งานประเพณีสงกรานต์บ้านเฮานะ ใกล้ๆใกล้ๆละใกล้มื้อมันล่ะ เพิ่นก็เลยทำน้ำหอมนะ ขอรดน้ำพระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่น หลังจากนั้นก็เพิ่นก็สรงน้ำให้พระคุณเจ้านะ ทั้งสี่รูปนะ ใส่มือใส่แขนเนาะ เมื่อสรงเสร็จพระคุณเจ้าก็เลย อืม หดน้ำมนต์ เล่นสงกรานต์ก็เอาน้ำมนต์หดเป็นสงกรานต์ประเพณีนะ ให้พระ ให้พระหดน้ำให้ทุกคนทุกคนเสร็จ ก็มีญาติโยมก็ปีตินะ โอ้ย หลวงปู่มาบ้านคณะนี้คือมีความสุขแท้น้อนะ บวกกับอีกประเด็นหนึ่ง มื้อนั้นก็มีญาติเพิ่นพี่น้องเพิ่นบ่สบาย ออกจากโรงพยาบาลมานะ ก็มานั่งฟังพระปริตรแล้วก็มาถวายอาหารแล้วก็มารดน้ำ เป็นตามประเพณีสงกรานต์ล่ะ แต่เพิ่นทำก่อนสงกรานต์นะ ที่นี่ก็เสร็จทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็กลับบ้านละวัด กลับวัดเถอะดอกนะ ก็พากันกลับมา อ่า กลับมา แต่ว่าคลิป คลิปตอน ตอนที่ทำบุญบ้าน อาตมาบ่ได้ถ่ายภาพ เสียดายอยู่นะ เสียดายอยู่ เพราะว่า อ่า เบิ่งแล้วมัน มันบ่สะดวกนะ ค่าสวดมนต์ ค่าปรารภธรรมะ ค่า โอ้ย หลายสิ่งหลายอย่างนะ คันสิใช้โยมเพิ่นถ่ายให้มันก็เกรงใจเพิ่นนะ อยากให้เพิ่นได้บุญ อยากให้เพิ่นมาถวายทานฟังธรรมะ ก็เลยบ่ถ่าย ก็เลยบ่มีคลิปตอนนั้นนะ ถ้ามีคลิปตอนนั้นคงสิดีนะ ญาติโยมสิได้เข้าใจนะ อืม บางคนก็เลยเห็นแต่คลิปอยู่ในป่า ก็เลยว่า อืม ไปหาแต่โชคแต่ลาภแต่บารมีนะ อืม อันนี้ก็มีส่วนนะ ดังนั้นน่ะอาตมาก็ขอชี้แจงรายละเอียด แล้วก็ให้ญาติโยมได้เข้าใจ ตามที่อาตมาได้ชี้แจงมา แล้วก็ขอฝากธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ญาติโยมฟังแล้วก็เอาไปพินิจพิจารณาเด้อนะ คืออยู่ในมงคลสูตรเนาะ เพิ่นว่าผู้ใดก็ตามนะ เป็นผู้ที่มีจิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรมแปด นั่นเป็นมงคลว่าซั่น คือผู้ใดก็ตามนะ ที่เมื่อโลกธรรมแปดมาเข้าหูส่งไปถึงใจนะ แล้วนี่บ่มีจิตหวั่นไหว ซื่ออยู่นะยกตัวอย่างเช่นนะ บางคนได้ยินมาเขานินทา โอ้ยได้ยินแล้วเข้าหูส่งถึงใจ โอ้ยเครียดให้เขาหลายนะ บางคนได้ยินมาว่าเขาย่องเฮาเขาชมเฮาดีใจหลายนะ โอ้ย นี่คือจิตหวั่นไหวนิดหน่อยนะ จิตหวั่นไหว บาดที่นี่ มีทุกข์เกิดขึ้นมาในกายก็โอ้ยทุกข์หลายหลาย จิตใจเลยทุกข์มีทุกข์นะ ได้รับสุขนะ ถือเลขถือเบอร์มีความสุขสุขหลายจังซี่ก็อ่ะมีแสดงออกหลายเกินไปจังซี่ก็จิตหวั่นไหวนะ คือมีทุกข์เฮาก็รู้ว่าทุกข์ โอ้ทุกข์ปวดขาเนาะ โอ้ขาปวดเว้ย เออ เป็นธรรมดาเนาะ สังขารเฮาเนาะ มีแปรปรวนนะ ตอนหนุ่มๆเฮาก็บ่ปวดแล้ว ตอนเฒ่ามามันเริ่มปวดนะ นี่คือจิตเฮาเริ่มรู้แล้วว่ามันเป็นไปตามกฎไตรลักษณ์นะ บ่หวั่นไหวจิตเป็นจั่งซี้นะ อ่า อ่า มียศหนาใหญ่ตึงใหญ่นี่ มาดเข้มนี่ พยองนี่ <laughs> พยองหลายนี่ เสี่ยมยศหน้าเหงาหงอยตกเศร้าสร้อยนี่ นี่พวกนี้มีจิตหวั่นไหวนะ แต่ผู้ที่บ่มีผู้ที่ไม่หวั่นไหวนะ ต่อโลกธรรมทั้งแปด มีสุข มีทุกข์ มีลาภ มียศ มีสรรเสริญ มีนินทา เสื่อมลาภ เสื่อมยศ พวกพวกนี้ จิตเฮาบ่หวั่นไหวนี่ เพิ่นว่าเป็นมงคล เป็นมงคลนะ เป็นมงคล นะ ดังนั้นก็แม่นหยังสิเข้ามาเฮาหูกระทบไปถึงใจแล้วก็อย่าหวั่นไหวเด้อ จะเป็นบุคคลที่เป็นมงคลนะ เป็นมงคลให้กับตัวเองนะ นิ่งๆเอาไว้เฉยๆนะ แต่ในกรณีที่อาตมาขึ้นมาชี้แจงคลิปที่มีคน อ่า คอมเมนต์เข้ามานี่อาตมาสงสารเพิ่นนะ อยากให้เพิ่นเข้าใจนะ ส่วนอาตมาก็บ่เป็นหยังดอกนะ คันสิลบออกไปก็ลบได้นะ คันสิบล็อกไปก็บล็อกได้นะ แต่ว่าก็บ่อยากไปเฮ็ดเพิ่นนะ ให้เพิ่นเข้าใจซะนะ อาตมาบ่ได้ บ่ได้หวั่นไหวอิหยังทั้งสิ้นนะ เฮ็ดลงไป เฮ็ด เฮ็ด อาตมาก็เฮ็ดของอาตมาไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าก็เพิ่นก็มีข้อคิดสำหรับอาตมาอยู่ ให้อาตมาปรับปรุงแก้ไข บางครั้งเรากำลังสิเดินลงไปนรก เพิ่น เพิ่น เพิ่นเอิ้นเราไว้จั่งซี้นะ ก็ขอขอบคุณขอบใจเพิ่นหลายๆจั่งซี้นะ นี่คือชี้แจงรายละเอียดในคลิปนี้เด้อ ท้ายสุดนี้อาตมาภาพก็ขออนุโมทนากับญาติโยมนะ ทุกท่านทุกคน คันภาษาโซเชียลก็ขอขอบคุณขอบใจกับ เอฟ เอฟ หยังก่อนล่ะ เอฟ ซี <laughs> ขอขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี ผู้ติดตามเด้อ ว่าติดตามคลิปต่อไป คลิปต่อไปก็คงจะไปปฏิบัติธรรม สวดมนต์อยู่ดอนเมานะ ก่อนวันที่ อ่า สิบสี่หรือสิบห้าประมาณนี้นะ หรือสิบสามอาจจะไปนะ ไปจำวัดภาวนาอยู่หันกับคณะเพิ่นนะ ก็ขอให้ญาติโยมคอยติดตามตอนต่อไปเด้อ ขอเจริญพรนะ